เพลงมา ตึงตึง <laughs> ตึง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  หวัดดีครับผมหวัดดีทุกคนกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับนะผมสู่ เจ้า ป.เจริญการช่างสีใหม่แล้วกันนะทุกคนนะโอ้โห ให้ดูเลยครับผมนะเปิดตัวเป็นการเปิดตัวเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ป.เจริญการช่างเราไม่ได้ลงงานหลายวันแล้วเนาะนะครับผมนะ โอ้โหนี่ครับมีบันไดโอ้โหสายพาน ว้าวสุดยอดไปเลย ป.เจริญการช่าง ตัว 2019 หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะผมนะเป็นสีเขียวนะครับ สีเหี่ยวนะผมสีเหี่ยว <laughs> ป.เจริญการช่างสีเหี่ยวนะครับผมนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เป็นปากของเจ้าช้างนะผมก็เลยเอามาใส่นะมันจะได้เข้าๆกันหน่อยนะครับผม <laughs> ปากของเจ้าช้างเนี่ยไม่ใช่ปากของ ป.เจริญนะครับ ป.เจริญจะกว้างใหญ่กว่านี้นะครับผมนะ ตึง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  นี่ครับผมประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราลงงานกันเลยครับวันนี้ลงงานนิดเดียวครับผมนะเก็บตกนิดเดียว ก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนแค่สีครับนะสีเขียวครับสีเหี่ยวนะผมสีเหี่ยวนะ อย่าถวนนะ <laughs> อย่าถวนนะครับผมนะ ไปครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้กางอุ้มไว้รอแล้วนะครับผม ไม่กางร่มครับนะวันนี้นะ ใกล้ๆเองนี่ออกเดินออกไปใกล้ๆเองนะครับเกี่ยวใกล้ๆนะครับผมหากินใกล้ๆนะครับผมหากินใกล้บ้านครับเขาเรียกว่าหากินใกล้บ้านนะทุกคนนะ สีเหี่ยวไปดิครับผมนี่โอ้โห อันนี้มันอะไรวะเนี่ยอ๋อแปลงหม้อน้ำแผงหม้อน้ำอ๋อต่อเข้าเครื่องอ๋อสุดยอดไปเลย นี่ครับผม <laughs> สีเขียวก็ดูสดใสสดชื่นดีเนาะนะครับผมนะ สดใสสดชื่นดีนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราจะลงงานตรงบริเวณนี้นะผม โอ้แตงเหมือนเดิมครับ โอเค นะครับผม อันนี้เป็นปากของเจ้าช้างไฟนะทุกคนนะผมเอามาใส่ ป.เจริญการช่างนะครับก็อาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะทุกคน <laughs> ดูเล็กไปหน่อยนึงนะครับนี่ โอ้ฝุ่นกระจายเลยว่ะ นะครับโอ้ฝุ่นเยอะจริงๆครับผมนี่ครับผมสีเหี่ยวไปดิครับผมนะ <laughs> พูดบ่อยๆนะแต่อย่าถวนนะทุกคนห้ามถวนเด็ดขาดนะเนี่ย ไปแล้วครับผมไปแล้วครับโอ้สุดยอดไปเลยครับผม นะครับวันนี้ได้ เปลี่ยนสีใหม่ครับได้เลิกได้ยามเปลี่ยนสีใหม่นะทุกคนนะ ครับแต่หน้ากากก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับนี่ แวบเกี่ยวไงวะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนานนะผมนะ โอ้โหอันนี้ปากของเจ้าช้างนะทุกคนนะปากเจ้าช้างไวไฟนะครับนี่ เจ้าช้างไวไฟนะครับผม แล้วนี่ทำไมมันข้าวมันไม่เกิดอย่างนี้วะเนี่ย อะไรของพี่แกเนี่ย โอ้เวียนหัวชิบหายเลยเวลาหมุนนี่โคตรเวียนหัวเลยนะทุกคนนะ เกี่ยวเลี้ยวครับผมนะเขาเรียกว่าเกี่ยวเลี้ยวนะครับผมนี่ ไปแล้วครับผมเกี่ยวนิดเดียวครับวันนี้นะแปลงนี้นะ เอาเดี๋ยวทำไมอะไรวะเนี่ย แล้วใครทักมาอีกเนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหมทุกวันเลยมีคนทักมาตอนอัดคลิปตลอดนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้นะครับแหม แล้วข้าวบั๊กด้วยนะทุกคนนะมันข้าวไม่เกิดนะทุกคนนะเนี่ยแปลงนี้ไม่เกิดแปลงฝั่งนู้นก็ไม่เกิดซึ่งผมปลูกใหม่แล้วแปลงนี้ก็ไม่เกิด เร่งเวลาก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ แม่งบั๊กชิบหายเลยบ้าบอขอไถพอกนะผม แหมว่าจะช้างว่าช้างสีเหียวกับไอ้ ป.เจริญสีเหียวไปเกี่ยวสักหน่อยนะผมนะ <laughs> สีเขียวครับผมสีเขียวไม่ใช่สีเหียวนะอย่าถวนนะห้ามถวนเด็ดขาดนะครับผมนะ โอเค โอ้นี่เสาไฟนะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงนะทุกคนนะ ไฟฟ้าแรงสูงนะครับผมอย่าไปอยู่ใกล้นะเดี๋ยวมันดูดคอนะครับผมเดี๋ยวชักแงกๆเอานะครับ อันนี้ ป.เจริญการช่างนะครับทุกคนก็ปากก็อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะทุกคน นะครับไกลไปหน่อยนะครับโอเค ปากไอของ ป.เจริญมันจะใหญ่กว่านี้นะอันนี้ปากเจ้าช้างใหญ่แล้วก็กว้างกว่านี้นะครับทุกคน ไม่ใช่ว่ามันเท่ากันนะมันใหญ่แล้วก็กว้างกว่านี้นะครับ เอ้ยเราไม่ได้ขับ ป.เจริญการช่างนานนะ ป.เจริญการช่างเป็นรถที่เกี่ยวดีที่สุดนะทุกคนตั้งแต่ผมขับมา เนี่ยก็คือ ป.เจริญการช่างคันนี้แหละนะครับผมนะ เกี่ยวดีมากนะครับ คันนี้ ไม่เชื่อลองเกี่ยวดูนะทุกคนนะนี่ <laughs> ลองเกี่ยวดูได้นะครับเกี่ยวดีจัดๆเลยอะเกี่ยวดีมากเลยนะ เกี่ยวดีเกี่ยวดี เอ้าแล้วก็โดดรถทำไมวะเนี่ย โอ้ยนี่ครับผมโอ้โหสวยงามครับทุกคนครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เฮ้ยอย่าไปม้วนเอาไอ้โคนเสาไฟเขานั่นเนี่ยเรียบร้อยนะฟันทั้งหนวดเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องฟันทั้งหนวดแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ โอเค โอเคผมถอยหน่อยละกันเนาะ จะชนไหมวะเนี่ยกลัวชนชิบหายเลยเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ได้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  โอ้ยเหยียบเข้าเขาอีกอู้ยตายตายตายเขาด่าแม่เอาซะเนาะ โอ้ยไปเหยียบเขาเขาอีกแบบนี้เนี่ย <laughs> ตายตายตาย เหยียบข้าวเขาอีกให้ตายเถอะซาร่า ไปแล้วครับผมนะเรื่อยๆครับ โอเคเราต้องกันคะนาหน่อยนะครับผมนะ โอ้ดอกไม้อะไรสวยชิบหายเลยวะเนี่ย โอ้สวยมากเลยนะครับทุกคนโอ้ เป็นไงครับทุกคนครับสีเขียวมันก็จะสดใสหน่อยนะครับทุกคน มีคนขอเจ้าช้างสีชมพูมาด้วยนะโอ้โห ช้างสีชมพู <laughs> ไอ้ตายเถอะ ขอเจ้าช้างสีชมพูเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะซาร่า อันนี้รอยปอเจริญไอ้ปานเจริญการช่างมาเกี่ยวแล้วไม่เสร็จนะครับทุกคนเราก็มาสานต่อนะครับ ก็เอาไอ้นี่มาทดลองนะครับ เอารถมาทดลองนะครับ ว่ามันจะเกี่ยวได้โอเคไหมก็โอเคดีนะทุกคนครับโอเคดี นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เกี่ยวมันดีนะปอเจริญการช่างเนี่ย เกี่ยวมันมากเลยนะครับ ข้าวตั้งๆเลยโอ้ม้วนเอาม้วนเอาอ่ะทุกคนดูดิ โอ้ม้วนเอาม้วนเอาอ่ะ แล้วทำไมเกี่ยวแบบนี้วะเนี่ยโอ้โหไม่เกี่ยวไปข้างใดข้างหนึ่งวะเนี่ย โอ้ยหนอผู้ใดเป็นขับรถเกี่ยววะ <laughs> ไปเลยครับผม โอ้มีทั้งดอกไม้มีทั้งหญ้านะครับมีทั้งข้าวโอ้ สวยงามมากนะทุกคนนะ จะเต็มอุ้มแล้วไม่ข้าวดีจัดอะทุกคนนะครับ ข้าวมันดีจัดใช่ไหมเลยว่ะ แวบโอเค หมุนเลยไปเลยครับผมหมุนเลยครับหมุนเลยครับ จวดไปเลยครับ ครับผม เสร็จแล้วทุกคนเร็วจังวะ เร็วมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ยข้าวนิดเดียวเองนะเดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวตรงนั้นด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าข้าวมันบั๊กนะมันไม่ขึ้นแล้วนะมันขึ้นแค่นี้นะครับทุกคน ถ้าไม่ทำใหม่ก็น่าจะ remap ใหม่นะทุกคนนะลบ map แล้วลงใหม่นะครับนี่ เพราะว่ามันบั๊กมากเลย บั๊กเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นก่อนแล้วกันนะทุกคนนะไปเก็บตรงนู้นนิดนึงแล้วกันนะครับผม เหลือข้าวอยู่อีกหนึ่งแปลงนะครับที่เรายังไม่ได้เกี่ยวนะทุกคนนะ เหลือข้าวอีกหนึ่งแปลงนะครับนี่แปลงฝั่งนู้นนะครับเหลืองๆนู้นเห็นเหลืองๆไหม นั่นแหละเหลือแค่นั้นแหละที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะทุกคนนะ นะครับผมนะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้หน่อยแล้วกันนะตรงนี้มันไม่บั๊กนะทุกคน <laughs> ตรงนี้ยังไม่บั๊กนะครับ ตรงนี้ยังไม่บั๊กนี่โอเคลงคันนาได้เลยค่อยๆนะครับผม ตรงไหนมันบั๊กก็ช่างมันนะครับทุกคน เฮ้ยมันเจ็บเอ้ยมันเกี่ยวหญ้าได้ด้วยว่ะทุกคนมันเกี่ยวหญ้าได้ด้วยนะ <laughs> เกี่ยวหญ้าเฉยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหญ้าหายไปแล้วเนี่ย โอ้มีแต่หญ้าขึ้นแม่งข้าวไม่ขึ้นเลยว่ะ อะไรของพี่แก้วเนี่ย ไม่แต่หญ้าขึ้นนะครับข้าวไม่ขึ้นเลย อะไรวะเนี่ย ดูดิ ดูดิหญ้าเต็มเลยนะเนี่ย อันนี้ข้าวมีแค่นี้เองเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ แหวโอ้ฝุ่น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  ฝุ่นเยอะมากครับทุกคนครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปต่อแปลงนู้นด้วยแล้วกันเนาะ อาจจะสั้นมากเลยเพราะว่าข้าวหมดแล้วทุกคนครับข้าวตอนนี้ข้าวหมดแล้วนะสำหรับแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่กันภายหลังแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ ดูนะครับ ไปเลยครับผมไปแล้วครับ เวลายังเหลือนะทุกคนเพิ่ง10 นาทีเองให้ตายเถอะ ไปเลยครับผม ข้าวนิดเดียวนะครับนี่ช้างเขียวช้างไอ้ ป.เจริญเขียวนะทุกคนนะ ป.เจริญเขียวนะครับผม โอ้สวยงามมากนะครับนี่ เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูเต็มอุ้มหน่อยแล้วกันเนาะครับผมนี่เนี่ยข้าวมันบักหมดเลยนะครับเนี่ย บักหมดเลยนะไม่ขึ้นเลยครับ คือผมปลูกใหม่แล้วนะแม่งไม่ขึ้นเลยอะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยอันนี้มีผักกาดเอ้ยเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่ารถอะไรมันเกี่ยวเก็บเกี่ยวผักกาด เนี่ยวันนี้ผักกาดด้วยนะทุกคน มัน <laughs> ปลูกผักกาดเป็นไร่แบบนี้เลยเหรอว่าประเทศนอกเลย ประเทศนอกนี่เขาสุดจริงครับทุกคนครับ ปลูกผักกาดเป็นไร่เลยนะทุกคน <laughs> ผักกาดเยอะมากครับทุกคนครับนี่ สวัสดีครับอันนี้เป็นรถปลูกข้าวนะทุกคนนะรถปลูกข้าวของเรานะครับ ดันออกไปหน่อยดันออกไป โอเค อันนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวของเรานะครับผม เกี่ยวข้าวป.เจริญสีเหี่ยวนะครับผม อย่าถวนนะเว้ยห้ามถวนนะอย่าให้รู้ว่าใครถวนนะ <laughs> แวบโอเค โอ้หมุนเร็วมากครับปากเกี่ยวนะเอ้าผมปิดปากเกี่ยวแล้วมันไม่ปิดให้วะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีคันนาแล้วคนนะไม่มีคันนานะครับ เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูสักอุ้มหนึ่งนะครับผมนะโอเคเต็มอุ้มเรียบร้อยนะครับ เต็มอุ้มแล้วนะครับผมนะ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับเพราะว่า มาเกี่ยวทดลองให้ดูว่าช้างเขียวเอ้ยปอเจริญเขียวมันเป็นยังไงนะทุกคนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบอยากให้เล่นอีกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะสำหรับ แมปนี้ก็ ข้าวหมดแล้วนะทุกคนนะข้าวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแปลงนี้แปลงสุดท้ายนะครับ หมดแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวพาบินดูก็ได้หมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวพาบินดู นี่ครับนี่เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บนี่ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยครับบั๊กนะทุกคนนะบั๊ก ใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาปลูกข้าวแถวๆนี้นะครับฝั่งนี้นะครับอันนี้คืออะไรครับวะเนี่ย เราจะมาปลูกข้าวฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะมาทำตลาดฝั่งนี้นะครับอันนี้รถตัดอ้อยนะครับ โอเคข้าวหมดแล้วนะทุกคนนะหมดจริงๆนะครับทุกคน หมดมากๆเลยอันนี้ก็เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ฝั่งนี้ก็เกี่ยว ดูฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปแล้วหมดแล้วไม่เหลืองแล้วเอ้ยมีแปลงนี้เหลือง <laughs> แปลงนี้เป็นแปลงเหลืองแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อนะทุกคนนะ แปลงเหลืองนะครับแต่ฝั่งนี้เราไม่ได้มาทำตลาดเลยเราไม่ได้มายุ่งเลยนะฝั่งนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะมาลุมอยู่เดี๋ยวพามาลุมนะครับฝั่งนี้ก็เป็นข้าวโพดนะทุกคนนะ นี่ก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เหลือแปลงเดียวแปลงนี้นะครับทุกคน <laughs> โอ้ยนะครับก็ค่อนข้าง มันบั๊กอะเนาะผมปลูกไปแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับป.เจริญสีเขียวนะครับผม สีเขียวนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม